เกมบุกและเกมรับของ EG ในเกมสุดท้ายที่เจอกับ Paper Rex ทำให้พวกเขาเป็นแชมป์โลกได้ยังไง ไปดู ในเกมรับ EG เป็นทีมที่เล่นใจเย็นมาก ที่ถ้าพวกเขาไม่เห็น bomb ก็จะไม่ขยับตัวเลย แต่ถึงอย่างนั้นการเล่นของพวกเขาก็ไม่เคยเล่นตัวคนเดียวเลย คอยเรียกเพื่อนมาเดินด้วยกันตลอด เลยทำให้การ retake ง่ายขึ้นมาก ในเกมบุกถึงพวกเขาจะเหลือ 25 วิ ก็ยังคง control map และยัง rotate ไปวางอีก site หนึ่งอยู่ เหตุผลหลักๆที่พวกเขาเล่นแบบนี้เพราะว่าเขารู้ว่า Paper Rex เป็นทีมที่ W ค้างมาก และถ้าเป็นคุณก็คงหงุดหงิดไม่น้อย ที่เวลาจะหมดแล้วทำไมฝั่งตรงข้ามยังไม่บุกเข้ามาอีก วิ่งย้าย site ไปย้าย site มา จนไม่สามารถ hold site ได้ในที่สุด สรุปแล้วการเล่นแบบใจเย็นของ EG ให้มีประโยชน์ที่สุดก็คือ ตาม support เพื่อนให้ทัน และเข้า retake พร้อมกัน เพื่อทำให้ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถป้องกัน site ได้ แค่นี้คุณก็สามารถเล่นสไตล์เดียวกับ EG ได้แล้ว